สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับเคนโด้ สายช่างครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการผสมปูนฉาบครับ ว่าปูนฉาบนี่มีอัตราส่วนผสมเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับ และมีเทคนิคการผสมยังไงบ้างครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนคิดจะต่อเติมบ้านเองเล็กๆน้อยๆครับ จะได้ไม่ต้องจ้างช่างครับ อัตราส่วนที่ใช้ในการผสมนะครับ คือทรายละเอียด 8 ปุ้งกีครับ ต่อปูน 1 ถุงครับ และปูนที่ใช้นี่คือปูนสำหรับงานฉาบนะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คือว่าคลุกทรายกับปูนให้เข้ากันก่อนครับ ก่อนที่จะแช่น้ำครับ และการผสมปูนฉาบนี่นะครับเพื่อนๆครับ การใส่น้ำนี่สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใส่เยอะเกินนี่ปูนจะเหลวเลยนะครับ เหลวแล้วจะไม่สามารถทำการฉาบผนังได้นะครับ ช่างบอกว่าน้ำที่ใช้ในการผสมนะครับ คือว่าจะประมาณ 4 กระป๋องครับ 4 กระป๋องปูนนะครับ กระป๋องปูนนี่กระป๋องที่ช่างหิ้วปูนเล็กๆนะครับ ช่างบอกจะไม่เกิน 4 กระป๋องครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการคลุกเคล้าปูนกับทรายเข้ากันก่อนครับ ก่อนที่จะใส่น้ำครับ นี่ครับ เริ่มเข้ากันแล้วครับ ช่างก็จะทำการใส่น้ำและแช่น้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ การแช่น้ำนี่ช่างบอกนะครับ ทางที่ดีนะครับ แช่ประมาณสัก 3 กระป๋องครึ่งก่อนครับ แล้วเหลือไว้อีกนิดนึงครับ ไว้เผื่อว่า3 กระป๋องครึ่งนี้มันจะอัตราส่วนอาจจะพอดีครับ เพราะว่าทรายที่เราตักมานะครับ เพราะบางบุ้งกีอาจจะน้อยอาจจะมากครับ ช่างบอกว่าแนะนำให้ใส่ไปก่อนครับ 3 กระป๋องครึ่งครับ ถ้ามันแห้งเกินยังไงครับ ค่อยใส่อีกครึ่งกระป๋องครับ นี่ครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก 5-10 นาทีครับ ได้เวลาช่างก็จะมาคนให้เข้ากันครับ ที่เพื่อนๆเห็นน้ำเยอะๆนี่คือว่า น้ำมันยังซึมไปไม่ทั่วนะครับ เดี๋ยวเราคนไปสักพักหนึ่งน้ำก็จะแห้งครับ นี่ครับคนรอบหนึ่งแล้วนะครับน้ำแห้งเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนรีบใส่น้ำนะครับ คนให้รู้สึกว่ามันเข้ากันก่อนสักพักนึงครับ นี่ถ้าคนไม่เคยผสมนี่ผมมั่นใจเลยนะครับว่าเราเห็นแห้งๆอย่างนี้นี่ ใส่น้ำตูมแน่ครับ เพื่อนสังเกตนะครับตอนนี้มันยังไม่เข้ากันครับเพื่อนๆครับ ปูนฉาบนี่คือว่า เราจะใส่น้ำเยอะไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับถ้าใส่น้ำเยอะเกินนี่เหลวครับ ครับ ช่างจะทำการครับใส่น้ำอีกนิดเดียวครับ ไม่ถึงครึ่งกระป๋องด้วยครับ ทีแรกใส่ไปแล้ว3กระป๋องครึ่งครับ นี่ใส่เพิ่มไปไม่ถึงครึ่งกระป๋องด้วยครับ เพื่อนสังเกตนะครับคือว่าปูนนี่ได้น้ำไปนี่เละเลยนะครับ แล้วก็ทำการผสมให้เข้ากันต่อครับ คือว่าคนจนฝ่าเราจะไม่เห็นสีของเม็ดทรายนะครับ ตอนนี้เรายังเห็นสีของเม็ดทรายอยู่นะครับคือว่าตอนนี้ยังผสมไม่เข้ากันครับ ตอนนี้ก็จะรู้สึกเหมือนว่ามันยังแห้งอยู่นะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพอคนเข้ากันนี่มันจะเนียนทันทีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกตครับเริ่มเนียนแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือห้ามใส่น้ำเยอะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเนียนแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ สีเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่เห็นสีของเม็ดทรายแล้วนะครับ และเนื้อปูนนี่เนียนแล้วครับ ช่างได้ทำการตักปูนแล้วครับ สังเกตที่เนื้อปูนนะครับที่ลงกระป๋องครับ เนียนมากครับเพื่อนๆครับ การฉาบผนังนี่ก็ฉาบไม่ยากครับเพื่อนๆครับ แนะนำนะถ้าเพื่อนจะฉาบเองแนะนำให้ฉาบผนังเล็กๆก่อนครับ นี่ครับไม่เหลวนะครับสามารถ โกยมาแล้วเป็นกองได้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับปูนที่เราดูในการผสมเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราผสมดีนะครับก็จะสามารถฉาบได้ง่ายครับ สังเกตได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ฉาบติดง่ายมากเลยนะครับ การฉาบนี่ก็ฉาบไม่ยากครับเพื่อนๆครับ หักข้อมือครับหักข้อมือแล้วก็ลูดครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้กันครับ ครับสวัสดีครับ